เรื่องของการลดอุบัติเหตุนะคะเป็นเรื่องของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยค่ะ สำนักงานคปภ.ภาค 3 ขับเคลื่อนวาระจังหวัดขอนแก่นขับขี่ปลอดภัย 365 วันเชิญชวนพี่น้องประชาชนมีประกันภัยพรบ 365 วันค่ะ นางสาวปรียดาพ่อค้าช้างผู้อำนวยการภาคอาวุโสสำนักงานคปภ.ภาค 3 ขอนแก่นนะคะเปิดเผยว่าทางคปภ.ค่ะมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถนะคะแล้วก็พร้อมที่จะดูแลในเรื่องของประกันภัยให้กับประชาชนอย่างเต็มที่เชิญชวนร่วมสร้างจิตสำนึกและวัฒนธรรมในการใช้รถใช้ถนนที่ปลอดภัยเคารพกฎหมายจราจรหมั่นตรวจสอบสภาพรถยนต์อย่างสม่ำเสมอเพื่อลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมตรวจวันหมดอายุกรมธรรม์ประกันภัยพรบ.ตามที่กฎหมายกำหนดด้วยรวมถึงควรที่จะทำประกันภัยนะคะภาคสมัครใจและก็กรมธรรม์ประกันภัยอื่นๆเพื่อที่ระบบประกันภัยค่ะจะได้เข้ามาช่วยบริหารความเสี่ยงและเยียวยาความสูญเสียต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
โดยรถที่จัดทำประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองจากผู้ประสบภัยจากรถพุทธศักราช 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ จะให้ความคุ้มครองผู้ประสบภัยที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถ
ค่ะ
กรณีที่ได้รับการบาดเจ็บค่ะ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริง สูงสุดไม่เกิน 80,000 บาทต่อคนค่ะและถ้ามีการเข้ารับการรักษาพยาบาลในฐานะผู้ป่วยในคนไข้ในนะคะ ก็จะได้รับค่าชดเชยวันละ 200 บาทตามความเป็นจริงไม่เกิน 20 วัน หรือว่าไม่เกิน 4,000 บาทนั่นเอง กรณีที่เสียชีวิตนะคะ จะได้ค่าสินไหมทดแทนสูงถึง 500,000 บาทต่อคน กรณีสูญเสียอวัยวะ ได้รับค่าสินไหมทดแทนตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท แล้วแต่กรณีค่ะ กรณีทุพพลภาพถาวรนะคะ จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 300,000 บาทต่อคนกรณีที่ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ได้รับค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาทต่อคน เว้นแต่ว่าเป็นผู้ขับขี่เองนั่นแหละค่ะที่เป็นฝ่ายประมาทหรือถูกชนแล้วหนี ก็จะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะ แยกออกเป็น 3 กรณีด้วยกันค่ะ
ค่ะ
กรณีบาดเจ็บค่ะ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 30,000 บาท กรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพถาวรนะคะ จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 35,000 บาท และหากได้รับบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตภายหลังสูญเสียอวัยวะทุพพลภาพถาวรนะคะ ก็จะได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นรวมกันไม่เกิน 65,000 บาท คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านประกันภัยที่คุณผู้ชมทำอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 หรือแอดไลน์ไปได้ค่ะ ช่องทางไลน์นะคะ @OICConnect ค่ะและเว็บไซต์สำนักงานคปภ. www.oic.or.th ค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะย้ำหมายเลขสายด่วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ1186นะคะหรือว่าช่องทางไลน์ก็แอดไปที่ OIC Connect ได้นะคะ